ไกวแน่
ฮะ
ไกวแน่นี่
หงายหลังอยู่ดอก จับดีๆเด้อ เอา แพตตี้ยังไกวเองได้เลยเนาะ แพตตี้ไกวเอง เจ้าต้องไกวเองไหม
ไกวแน่
ไกวเอง ไปจังได๋บัดนี้ เอ้า
ไกวแฮงแน่
No.
ไปนะ
ไปไส เอ้า เอ้า หั่น หั่น หั่น
ไปนะ
ถ่ายโปรโมท
เข้าไป
เข้ามา ล็อกปิดไว้
ไปก่อน
สิเฮ็ดหยัง ดูอะไร ดูอะไร เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
เหมือนมันนั่งเข้า
มด มันสิถืกหัวอยู่ดอก
แกมาได้แม่
ออกมา เออ ออกไป หั่น
มึงไม่เก็บเบิ่ง
ฮะ เยี่ยมออก เอาพี่ มดอย่าเข้าไป
นี่ไปเอาถุงมาให้
อุ้ย เอาหยัง
เอาถุงมาเก็บให้แม่เจ้าพ่อ
เดี๋ยว เอาไปเฮ็ดหยัง
ไปนึ่งกิน
เหม็นก็เหม็น
ข้อยสินึ่งไปวัดมื้ออื่นของข้อยนะ
โอ้ย น่ารักหน่อย
เออเอาอีกงานนั่นก็พอแหละจงไว้ท้องงาน
แพตตี้
งานในมือมาหันดิ เอางานน้อยหรืองานใหญ่
น่ารักมาก เบิ่งคักแถมหมด อย่าเข้าไป
เข้าไปผม ดอกไม้สวย
ใส่คอเบิ่งนะ พวน
เก็บดีๆ
เอาของปฏิมาเนี่ย มาม่า
เฮ็ดใหม่เฮ็ดให้แม่เนี่ยโอ้ย แม่มึงมักกินฮุบใส่ฮุบใส่
เอาเมื่อเขาไว้โลดบ่ต้องพัน
หั่นหั่นหั่น โลดเด้อย่างออกไปได้
มอนมอนยังออกไปลูกรถ รถแมคโคร
เก็บแต่แม่โปรโมท
รถแมคโครไผ
ฝนตกเองฝนตก
โปรโมทใส่บาสิเก็บให้แม่นะ ฮะ
บอกไอ้ยินน่ะเก็บอยู่นี่แม่ บ่เห็นบ่นี่เหรอนะ เห็นบ่นี่เก็บอยู่นี่เหรอนี่
คนขา